สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้จันทร์ที่ สิบสาม ธันวาคม Monday Night ยังมีฟุตบอลให้ได้ติดตามกันนะครับกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีมี หนึ่ง คู่ ตีสองสี่สิบห้านาทีครับ โรม่าเจอกับสเปเซีย โรม่าอันดับ แปด สเปเซียท้ายตารางนะครับอยู่โซนตกชั้นอันดับ สิบเจ็ด เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว โรม่าเสมอนะครับ ไปเยือนแล้วเสมอ สองต่อสอง เล่นในถิ่น เฉือนชนะด้วยผลต่าง หนึ่ง ประตู แต่ว่าทำประตูกันเยอะเลยนะครับ ชนะถึง ทำกันถึง เจ็ด ประตูนะครับ โดยโรม่าชนะ สี่ต่อสาม ครับ ผลงานของโรม่า ห้า นัดหลังสุดนี่ชนะ สอง แพ้ สาม ล่าสุดนี่แพ้อินเตอร์ขาดเลยนะครับ แพ้ ศูนย์ต่อสาม แล้วก็เล่นเมื่อกลางสัปดาห์ในถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ก็เอาชนะ ซี เอส เค เค ซี เอส เค เอ โซเฟียได้ นะครับ ชนะได้ สามต่อสอง ส่วนสเปเซีย ไม่ชนะมา สี่ นัดติดต่อกันแล้วนะครับ เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม แต่ว่าล่าสุดก็ได้ หนึ่ง แต้ม เสมอกับซัสซาโล สองต่อสอง วันนี้โรม่าของมูรินโญ่ จะไม่มีสปินาโซล่า เปเยกรินีรวมทั้งเอลชาราวีที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็ จะ มีนักเตะที่ติดโทษอยู่สองคนคือเจลูก้ามันชินีแล้วก็นิโคโล ซานิโอโล นะครับ ส่วน ทีมเยือน ผู้เล่นพร้อม แต่ว่าชื่อชั้นดูจะเป็นรองนะครับสเปเซีย แล้วก็ผลงานไม่ค่อยดีในเวลานี้ก็เลยมองไปที่โรม่า สามคะแนนในถิ่นนะครับ เล่นในถิ่นด้วย หนึ่งประตูตั้งไว้แล้วก็ลุ้นประตูที่สองเชื่อว่ามีโอกาสถึงนะครับโรม่าเอาชนะสเปเซียด้วยผลต่าง สองประตูครับ